อ้าวคุณเพชรรัตน์ครับนิมนต์ครับไป คุณเพชรรัตน์นะครับไปช่องอื่นนะครับนะคุณเพชรรัตน์นะไม่ต้องมาช่องผมนะเดี๋ยวผมขออนุญาต บล็อกก่อนเนาะคุณเพชรรัตน์นะครับผมไม่ร่วมกับพระ เดี๋ยวผมอนุญาตบล็อกตรงนี้นะพี่เพียงฟ้าบล็อกเลยครับ นะครับเดี๋ยวผมอนุญาตบล็อกแป๊บนึงนะ ซ่อนผู้ชายช่องนี้ครับโชคดีครับไม่ต้องมาช่องผมครับไม่ต้องมาหาพวกครับผมไม่เป็นพวกคุณนะครับนะต่างคนต่างอยู่ครับผมขออยู่คนเดียวนะครับ คุณเพชรรัตน์ ไม่ต้องเข้ามายุ่งในประเด็นนี้นะครับ ผมขอชี้แจงแค่ส่วนของผมนะครับ ถ้าอียานเข้ามากูถีบยอดหน้าด้วยนะครับ ถ้าอียานเข้ามาถีบยอดหน้าด้วยนะครับไม่ต้องเสือกเสนอเข้ามาช่องกูนะครับ นะครับ อ้าวคุณเพชรรัตน์ครับนิมนต์ครับไป คุณเพชรรัตน์นะครับไปช่องอื่นนะครับนะคุณเพชรรัตน์นะไม่ต้องมาช่องผมนะเดี๋ยวผมขออนุญาต บล็อกก่อนเนาะคุณเพชรรัตน์นะครับผมไม่ร่วมกับพระ เดี๋ยวผมอนุญาตบล็อกตรงนี้นะพี่เพียงฟ้าบล็อกเลยครับ นะครับเดี๋ยวผมอนุญาตบล็อกแป๊บนึงนะ ซ่อนผู้ชายช่องนี้ครับโชคดีครับไม่ต้องมาช่องผมครับไม่ต้องมาหาพวกครับผมไม่เป็นพวกคุณนะครับนะต่างคนต่างอยู่ครับผมขออยู่คนเดียวนะครับ คุณเพชรรัตน์ ไม่ต้องเข้ามายุ่งในประเด็นนี้นะครับ ผมขอชี้แจงแค่ส่วนของผมนะครับ ถ้าอียานเข้ามากูถีบยอดหน้าด้วยนะครับ ถ้าอียานเข้ามาถีบยอดหน้าด้วยนะครับไม่ต้องเสือกเสนอเข้ามาช่องกูนะครับ นะครับ อ้าวคุณเพชรรัตน์ครับนิมนต์ครับไป คุณเพชรรัตน์นะครับไปช่องอื่นนะครับนะคุณเพชรรัตน์นะไม่ต้องมาช่องผมนะเดี๋ยวผมขออนุญาต บล็อกก่อนเนาะคุณเพชรรัตน์นะครับผมไม่ร่วมกับพระ เดี๋ยวผมอนุญาตบล็อกตรงนี้นะพี่เพียงฟ้าบล็อกเลยครับ นะครับเดี๋ยวผมอนุญาตบล็อกแป๊บนึงนะ ซ่อนผู้ชายช่องนี้ครับโชคดีครับไม่ต้องมาช่องผมครับไม่ต้องมาหาพวกครับผมไม่เป็นพวกคุณนะครับนะต่างคนต่างอยู่ครับผมขออยู่คนเดียวนะครับ คุณเพชรรัตน์ ไม่ต้องเข้ามายุ่งในประเด็นนี้นะครับ ผมขอชี้แจงแค่ส่วนของผมนะครับ ถ้าอียานเข้ามากูถีบยอดหน้าด้วยนะครับ ถ้าอียานเข้ามาถีบยอดหน้าด้วยนะครับไม่ต้องเสือกเสนอเข้ามาช่องกูนะครับ นะครับ